โยกล่าวสวัสดีครับทุกคนก็ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชื่อ V Channel นะครับผมนะก็ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่น Royal Seas ทุกคนดูนะครับ หรือว่าทุกคนรู้จักผมในการเรียกทูก็แล้วแต่นะครับ ก็นะ วันนี้พี่จะมาจัด 10 อันดับ meta นะครับในปัจจุบันนี้นะครับว่า ใน map นี้นะครับ 10 อันดับ meta นะครับ ว่าจะมีอาวุธอะไรบ้างที่ติด meta ในสัปดาห์นี้ในเดือนในอัปเดตนี้นะก็นะครับ โอเคครับก็อาจจะถูกใจคนหรือไม่ถูกใจก็ไม่รู้จะพูดไงดีนะครับ ก็ ผมจะพูดในฐานะของผมที่เคยเป็นอดีต top หนึ่งละกันนะก็ โอเค ก็เดี๋ยวไม่ดูฉายานะเอ้ย เดี๋ยวให้ดูก็ได้อ่ะ นะครับ นี่ครับพี่ก็เคยเป็นอดีต top หนึ่งของ map นี้มาก่อนนะครับ ก็ พี่อ่ะมีข้อมูลใน map นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าพี่เป็นผู้เล่นแรก ๆ ของ map นี้เลยนะครับ ก็เล่นตั้งแต่เกมมันอัปเดตหนึ่งเลยนะครับ ก็ โอเคเราไปพูดมากมากพอแล้วเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยทุกคนครับก็สำหรับใครนะครับที่มี Discord นะแล้วยังไม่เข้า Discord ของเซิร์ฟเวอร์ของพี่นะครับ ก็สามารถเข้า Discord เซิร์ฟเวอร์พี่มาได้เลยนะครับ ก็ไม่จะเข้ามาพูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าจะเข้ามาทำอะไรก็แล้วแต่นะว่าจะมีส่งมีมส่งอะไรแล้วแต่ทุกคนนะครับ ก็สำหรับใครอยากเข้า นะครับ ก็พี่จะทิ้งลิงก์กลุ่มให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ ไปดูคลิปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็มาถึงอันดับที่ 10 ของเรากันเลยดีกว่าอันดับที่ 10 ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากดาบ Dragon Blade นะครับ ดาบนี้ก็สามารถหาได้ง่ายๆเลยครับ แค่เราไปตีบอสที่เกาะ Space นะครับ ซึ่งบอสเกาะ Space เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ 5 นาทีนะครับ มีโอกาส drop ดาบที่ 5%นะครับ ก็ ถ้าเราตีบอสตายก็จะมีโอกาส drop ดาบนะ ใครมีคูณ 2 ก็จะโอกาส drop 15%นะครับ ซึ่งถามว่าดาบเล่มนี้มันดียังไงครับ ก็ดาบเล่มนี้มีจุดเด่นคือ skill cooldown เร็วครับ แล้วก็ skill วงกว้างนะครับ แต่บางครั้งก็จะ bug skill ไม่โดนแบบเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็ใช้ระมัดระวังหน่อยละกันนะ skill 1 damage แรงมากครับ skill 2เคลียร์มอนดีนะครับ ก็สำหรับใครไม่มีดาบใช้ก็ใช้ดาบนี้ทดแทนไปก่อนก็ได้นะ ถ้าใครยังไม่มีดาบเอ็กมาดเบดนะครับ ก็ใช้ดาบเล่มนี้ไปก่อนนะครับดาบนี้มันโอเคมากๆเลยสำหรับผมนะครับ โอเคครับ ก็ไปต่อที่ดาบต่อไปเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 9 ผมก็ได้แก่ของหมัดไซตามะนะครับ ผมก็ หมัดนี้ครับก็จะบอกจุดเด่นเลยกันครับหมัดนี้จุดเด่นของเขาคือ damage ที่แรงที่สุดในเกมนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียเขาคือวงแคบไปมากๆเลยนะครับ วงโคตรเจียแคบเลยนะครับ ก็ skill มันเนี่ยมี skill วงไกลๆอยู่แค่ skill เดียวคือ skill ulti นะครับ แล้ว skill ulti เนี่ยเป็น skill ที่ damage แรงมากๆครับ สามารถปิด damage บอสได้ภายในทีเดียวเลยนะครับ ก็ นี่ครับคืออันดับที่ 9 นะครับ ไปต่อที่อันดับที่ 8 เลย มาต่อที่อันดับที่ 8 เราก็ดีกว่าคนก็ดาบอันดับที่ 8 เราก็ได้แก่ดาบของยินหยาง นะครับ ดาบยินหยางดาบเล่มนี้ครับเป็นดาบที่หาผมให้ระดับปานกลางละกันนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้เวลา AFK สักแป๊บนึงกว่าจะได้มันมานะครับ ก็ นะครับดาบเล่มนี้ถามว่าได้ยังไงครับ ก็ skill ที่ 1 ของเขาเป็นการปาคลื่นดาบไปด้านหลังนี้นะครับ damage ไม่ได้แรงมากครับแต่ว่าเคลียร์มอนได้ประมาณหนึ่งนะครับ skill 2ก็เป็นการปาคลื่นดาบไปรอบตัวอย่างนี้เลยนะครับ ก็ โคตรที่จะว่าเหมือนจะดีนะครับ แต่ว่ามันก็ ถ้าใช้จริงๆเนี่ยใช้ในการตีบอสมันใช้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใช้เคลียร์มอนเคลียร์อะไรอย่างนี้ดีนะครับ ก็ใช้ฟาร์มให้ดีเลยดาบเล่มนี้ แถมมีฉายาให้ด้วยนะครับ ฉายามีคูณ damage คูณ EXP นะแล้วก็คูณเงินด้วยนะครับ ก็เป็นดาบที่ดีอีกเล่มหนึ่งเลย ควรหาเก็บมาใช้นะครับ ก็ ไม่ใช้ดาบมันใช้ฉายามันก็ได้นะครับฉายามันดีเหมือนกันนะครับ โอเค ไปต่อที่อันดับที่7ของเราก็เลยได้ผ่านคนก็นะครับไป อันดับที่7ของคนก็ได้แก่ของดาบโยรุ V2 นะครับ ก็ ดาบโยรุ V2 นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับจะเป็นโยรุขาวดำนะ แต่ว่า damage กับโยรุสีขาวธรรมดานะมันเท่ากันนะครับ ก็สีขาวกับสีเขียวปกตินะมันเข้ามา damage เท่ากันนะแค่มันเปลี่ยนสีเฉยนะ ซึ่งดาบโยรุนะครับเป็นดาบที่หาไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป แล้วก็ผมคิดว่ามันก็ถ้าสายฟรีหามันก็อยู่ระดับปานกลางนะ แต่ถ้าสายเติมมันก็ง่ายเลยนะ เพราะว่ามันเติมสึกได้นะครับดาบเล่มนี้นะครับ ก็ นะครับดาบเล่มนี้ skill วง AOE ค่อนข้างจะกว้างนะแล้วก็ skill เคลียร์มอนดี damage แรงนะครับดาบเล่มนี้ เหมาะแก่การใช้งานอย่างยิ่งนะในการฟาร์ม AFK อย่างนี้ดาบนี้ดาบที่ดีมากนะครับตอบโจทย์ทุกคนมากๆเลยนะครับโอเค ไปต่อที่อันดับต่อไปเลยกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่6ของเราครับได้แก่ของเคียวฮาโลวีนนะครับ ซึ่งเคียวฮาโลวีนเนี่ย ผมบอกตรงๆนะครับว่ามันหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครมีอยู่ ID ก็ยินดีด้วยครับเพราะมันเป็นอาวุธ limited นะครับจากผมไปฟังจากแอดมินมา แอดมินบอกว่านะครับอาวุธนี้ไม่มี rerun กลับมานะครับ ก็เป็น limited เนาะโอเคครับ ก็อาวุธชิ้นนี้นะถามว่ามันดียังไงใช่ไหมก็ มันฟาร์มดีมากๆ แล้วก็เคลียร์มอนดีมากๆเลยนะครับผมนะ ก็ถามว่าเคลียร์มอนดีไงครับทุก skill ของมันครับเป็น skill วง AOE หมดเลยนะครับ ก็ทำให้มันเคลียร์มอนดีนะครับ แล้วมี skill ถึง4 skill เลยถ้าดาบเล่มนี้นะครับ ก็ นะครับเป็นดาบที่ดีมากๆเลยนะครับ มาถึงอันดับที่5แล้วคนก็ได้แก่ดาบของซงจินวูนะครับ ดาบเล่มนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้ครับยังหาได้อยู่นะ เพราะว่าอัปเดตมันเพิ่งอัปเดตผ่านมาแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ซึ่ง อาวุธชิ้นนี้นะเป็นอาวุธที่หาได้ตอนนี้ก็ยังปานกลางอยู่นะครับ มันยังหาไม่ยาก แต่มันจะยากตรงที่จะต้องฟาร์มเงินกับ ruby ใหม่ๆนะครับ เพราะว่ามันต้องฟาร์มจนตันเลยนะครับ ก็500,000 ruby กับ 200 ล้านเงินนะครับเบลีนะครับ ก็ skill ดาบซงจินวูเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ เป็น skill ครบเครื่องนะครับ แล้วก็ มี damage ที่รุนแรงแล้วก็ AOE กว้างด้วยนะครับ แล้วก็มี skill เรียกน้องลูกน้องมานะครับ ช่วยตีเคลียร์มอน ได้เร็วอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ดีอีกดาบหนึ่งเลยนะครับ เป็นดาบ meta ที่ดีอีกดาบเล่มหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเคลียร์บอสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไปต่อที่อันดับที่4เราเลยดีกว่าครับ อันดับที่4ของคนก็ได้แก่ของดาบ Xmas Blade หรือดาบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตนี้นะครับ ก็ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ดาบเล่มนี้นะครับ หาง่ายนะครับ จุดเด่นคือหาง่าย จุดเด่นที่2ครับก็คือ damage แรง จุดเด่นที่3ก็คือ skill AOE มีทั้งหมด2 skill ด้วยกันนะครับ ก็ ทั้ง2 skill เนี่ยเป็น skill AOE แล้วก็ damage โคตรที่จะแรงแล้วก็ cooldown เร็วมากๆนะครับ ก็ แนะนำให้หามาใช้นะมันคือดาบโยรุที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะดาบโยรุธรรมดาที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะให้มัน damage แรงขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยนะครับ ก็นะครับรีบหามาใช้แล้วกันนะก่อนที่จะหมดอีเวนต์คริสต์มาสไปนะครับเนาะ มาถึงอันดับที่3แล้วคนก็ได้แก่ของหมัดโกโจนะครับ ตอนที่หมัดโกโจก็ใกล้ที่จะตก meta เต็มทนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะหมัดนี้นะครับ มัน damage เบาแล้วนะครับทุกคนก็มันเริ่มไม่แรงแล้วนะครับ ตอนนี้มันเริ่มตีบอสอะไรไม่ค่อยตายแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ มีอาวุธอื่นที่โกงของมันเยอะนะครับ ซึ่งโกโจตอนนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ นะครับ ก็ เซตโกโจหลายคนผมว่าน่าจะมีคนมีเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า มันไม่แรงแล้วนะครับ ก็ถ้าใครคิดจะหาก็หาดีๆสักคันนะครับ ก็เนาะ โอเคคนก็พูดถึงเรื่องของโกโจบ้างดีกว่าคนก็ skill ของโกโจตอนนี้นะครับทุกคนก็นะครับ มัน AOE หลาย skill ก็จริงนะ แต่ว่า skill AOE ของมันส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวงแคบๆนะมันไม่ใช่วงใหญ่นะครับ อย่างเช่น skill 1ก็วงไม่เดียวนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะส่วน skill C นะครับก็เป็น skill เคลียร์บอส ได้แค่เฉพาะเลือดที่บอสไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เท่าไหร่นะ โอเคคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโกโจตอนนี้มันก็ยังหายากอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่มีก็ยินดีด้วยนะครับ เป็นอาวุธแรงอีกอาวุธหนึ่งเลย ก็ไปกันต่อที่อาวุธถัดไปกันเลยดีกว่าครับคนก็จะเป็นอาวุธอะไรก็ไปดูกันดีกว่า และแล้วครับคนก็มาถึงอันดับที่2ของเราคนก็ได้แก่ของดาบยูตะนั่นเองนะคนก็ตอนนี้ดาบยูตะนะครับ เก่งกว่าดาบโกโจเอ้ยเก่งกว่าหมัดโกโจแล้วนะครับคนก็ถามทำไมมันเก่งกว่านะครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับดาบเล่มนี้ครับมันโกงกว่าจริงนะครับ ในเรื่องของ damage ก็ ไม่ได้แย่มากกว่าโกโจเลยนะครับ ก็ดาบเล่มนี้ครับถามว่าทำไมถึงติด top 2ใช่ไหม นะครับมาดูถึง skill ที่1ของเขาดีกว่า skill 1เป็นการเรียกยูตะออกมาทุบพื้นนะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยเป็นการฮิวเลือดนะครับ ก็ฮิวทีเดียวเต็มเลยนะครับก็คือฮิวจนเต็มอ่ะ นะครับและ skill C ของเขานะก็จะเป็น skill ที่ skill ตัดเลือดนะ ตัดเลือดครึ่งหนึ่งของศัตรูที่มีเลือดเยอะที่สุดเลยนะครับ ซึ่งสมมติเลือดมอนมี 1,000 ล้านก็จะตัดไป 500 ล้านนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมอนจะมีเลือดที่เยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งทำให้ ไอ้ดาบเล่มนี้เนี่ยครับมันจะเป็นดาบที่ meta ตลอดไปเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มีอันไหนที่มี skill ตัดเลือดมานะครับ ก็ดาบเล่มนี้ก็จะเป็นดาบ meta ตลอดชีวิตนะครับ ของทุกคนเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับ ก็สำหรับใครมีอยู่ก็ยินดีด้วยครับ ส่วน ulti นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นการเรียกลิกะออกมา พ่น damage ใส่นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะว่าก็แรงอยู่นะแต่ว่ามันเน้น stun มากกว่า skill นี้นะไม่เน้นแรงเท่าไหร่นะครับ ไปต่อที่ top 1ของเราเลยก็เลยดีกว่าครับ และแล้วครับคนก็มาถึงอันดับที่1ของเราครับคนก็หนีไปไหนพ้นกับราชาคำสาปของเรานั่นเองครับของสุคุนะนะครับ ก็มาไอหมัดอันนี้นะครับดาบพูดดาบเฉยนะครับ หมัดอันนี้ครับไม่ต้องพูดเยอะครับทำไมถึงได้ top 1นะครับก็มี skill AOE ทุก skill เลย นะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2 skill 3 skill 4 AOE หมดเลยนะครับแล้วก็ damage แรงมากดูดิตีบอสอะโคตรแรงอะเห็นไหมนะครับก็เออนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับ skill นี้เนี่ยบอกเลยครับว่าทุก skill เนี่ย เคลียร์มอนดีแล้วก็เป็น skill ที่ออก skill เร็วด้วยนะทุก skill มันออก skill เร็วหมดเลยนะครับไม่ว่าจะมี skill ไหนที่แบบว่าช้าเลยต้องจาก ulti นะ ulti เนี่ยถึงจะช้าแต่ว่ามันวงกว้างไงนะครับโอเคครับคุณก็นะครับ หมัดเล่มนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ มันโกงจริงๆนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับหมัดเล่มนี้หายากแน่นอนครับ โอเคคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ 10 อันดับ meta ของเราในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีอาวุธที่ทุกคนถูกใจกันหรือเปล่า ผมคิดว่าทุกคนน่าจะถูกใจกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ อาวุธที่ไหนที่หาได้ก็พยายามหาไว้แล้วกันนะ เพราะอัปเดตหน้าอาจจะมีอาวุธที่ ดีกว่านี้แล้วบอสเลือดเยอะนะครับ ก็หาไว้ในอัปเดตนี้ก็ถือว่าดีนะครับเนาะ โอเคคนก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ก็ไม่น่ามีอะไรละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ ก็พี่ดื้อคนมากๆนะครับ ก็ไม่ได้ ลงคลิปนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ โอเคก็ วันนี้ก็ขอพอของพอแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย